สวัสดีครับท่านผู้ชมน้องๆดูๆตอนนี้เราอยู่ในแบบ Blush Canyon นะครับผมแมปนี้เป็นแบบแนวกระโดดนะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับ Let's go ก็ขั้นแรกเลยนะแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดแบบนั้นนะเห็นไหมนะมันกระโดดกันอยู่นะไอ้พวกรหัสไก่นะครับผมแต่งตัวไก่ๆนี่ดูพี่เลยเป็นเทพทำลายล้างหมูป่าไปเลยนะครับแมปนี้เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับว่ามันง่ายขนาดไหนสำหรับเทพทำลายล้างนะครับเฮ้บเฮ้บเฮ้บเป็นไงดูชิวปะล่ะโอ้โหอย่างเก่งดูดิพี่จะเป็นคนเล่นผ่านคนแรกของจักรวาลพี่บอกเลยว่าไม่มีใครเคยเล่นเกมนี้ผ่านได้นะครับผมนะฮึบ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 แหมโคตรเซียนไม่ได้เรียนมาแต่เซียนตั้งแต่เกิดครับฮึบแน่ฮึบแน่โดดดิโดดดิ โดดดิโอ้โหตกเลยโอ้โหเมื่อกี้ไม่นับครับเมื่อกี้ไม่นับครับโอ้โหเมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกครับมาเรามาเริ่มใหม่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคยังไงครับเมื่อกี้พี่แบบว่าอยากลองให้น้องๆดูไงว่าแบบว่าถ้าเกิดตกมันจะเป็นยังไงนะตกมันก็ไปเริ่มใหม่นะครับมันไม่มีจุด save นะครับผมนะเอบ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 โอ้โหเป็นไงพี่ต่อให้เฉยๆนะพี่ต่อให้ไอ้น้องนะพี่ต่อให้นี่ เริ่มยากแล้ว เฮ้ยโปเหรอเมื่อกี้มีโป เมื่อกี้มีโปแน่เลยมันยืนลอยบนฟ้า เฮ้บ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  แกจะหนีฉันไปไหนไอ้โป เฮ้บมาแข่งกันมาแข่งกัน มาแข่งกันสิมาแข่งกันสิทันพี่เบ้าทันพี่เป้าโอ้โหไม่ทันพี่หรอก ไม่ทันพี่หรอกน้องพี่รวดเร็วดั่งแสง เฮ้บเฮ้บ เฮ้ยจะโอ้โหเกมบั๊กอีกแล้ว รอบนี้แหละเอาจริงละ รอบนี้พี่ขอเอาจริงขั้นสุด มาดูกัน มารอบสุดท้ายแล้ว ถ้าตกเป็นเกย์ ถ้ารอบนี้พี่ตกพี่ขอเป็นเกย์เลย แล้วพี่จะไม่ยอมเป็นเกย์ กูเป็นเกย์